การปฏิรูปศาสนานะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน สมัยใหม่ ประวัติศาสตร์สมัยใหม่เนี่ย มีพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปศาสนาทำไมถึงพูดอย่างนั้นครับ ในช่วงศตวรรษที่16เล่าเท้าความไปกลับไปสมัยกลางนะครับ สมัยกลางเนี่ยเวลาเรียนหนังสือเรียนที่ไหนครับเรียนที่โบสถ์ใช่ไหมครับเรียนที่มหาวิทยาลัยใช่ไหมครับแล้วใครเป็นคนสอนหนังสือ ก็นักบวชใช่ไหมใครที่สามารถเรียนหนังสือได้ ผู้ชายเท่านั้นนะ แล้วก็ต้องเป็นลูกคนรวยนะครับถึงจะเรียนมหาลัยได้ นะครับทีนี้ นักบวชสอนหนังสือแล้วสิ่งที่เขาสอนกันในมหาลัย เขาสอนอะไรกัน เขาก็สอนเนื้อหาเกี่ยวกับเทววิทยาเนื้อหาที่มีพื้นฐานมาจากคำสอนของ ศาสนจักรก็คือ เอาเนื้อหาในคัมภีร์ไบเบิลนั่นแหละครับมา เขียนเป็นหนังสือแล้วก็สอนหนังสือกัน นะครับ นั่นก็ทำให้อิทธิพลของศาสนาเนี่ยมีอยู่สูงมากในยุโรปสมัยกลาง แต่พอมาเข้าสู่ยุโรปสมัยใหม่ นะครับเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นเรียกว่าการปฏิรูปศาสนามันมีเหตุการณ์หนึ่งครับก็คือว่า มีนักบวช โดยนำโดยพระสันตะปาปาเนี่ยแกอยากจะเรี่ยไรเงินครับแกหาเงินนะครับ มาเพื่อใช้ก่อสร้างมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ภาพขวาล่างที่นักเรียนเห็นคือมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์อยู่ในนครรัฐวาติกัน มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ก็คือเป็นสิ่งก่อสร้างที่ เอาพูดง่ายๆก็เป็นบ้านของพระสันตะปาปาน่ะเป็นศูนย์กลางของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก โอ้โหการจะสร้างวิหารได้ใหญ่โตอย่างเงี้ยคุณก็ต้องใช้ตังค์เยอะถูกไหมมันก็เกิดการระดมทุนคล้ายๆกับทำผ้าป่านะพูดง่ายๆนะคริสตจักรนำโดยโป๊ปและนักบวชต่างๆก็ ทำผ้าป่าครับทีเนี้ย ทำผ้าป่าก็ให้ศิษยานุศิษย์เนี่ยครับทำผ้าป่าสายต่างๆมาระดมเงินทุนมาสร้างวัดพูดง่ายๆทีนี้ การหาเงินนี่แหละครับเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าอะไรครับมีการเอาคำสอนในคัมภีร์ไบเบิลไปบิดเบือนไปในทางที่ผิด แล้ว ใช้ความเข้าใจผิดของชาวบ้านเนี่ย มาหาตังค์นักเรียนอย่าลืมนะ ในช่วงสมัยกลางเนี่ย ชาวบ้านอ่านหนังสือไม่ออกนะครับ คนที่อยู่กับหนังสือมันมีแต่นักบวชนะแล้วก็ลูกคนรวยที่มันได้เรียนมหาลัย ทีนี้ เมื่อเอาความรู้มาหากินแล้วเอามาบิดเบือนชาวบ้านก็เชื่อครับมีใครจะไม่อยากขึ้นสวรรค์ใช่ไหมเมื่อก่อน เขาพูดอะไรมาก็เชื่อหมดครับจ่ายตังมาเพื่อจะได้ ไม่ได้ตกนรกอะไรเงี้ย สถานการณ์เกิดขึ้นก็คือว่า มีการขายใบไถ่บาปครับก็คือ โป๊ปแล้วก็นักบวชที่จะระดมทุนทำผ้าป่ามาสร้างวัดนี่แหละ ขายใบไถ่บาปบอกว่าเนี่ยถ้าคุณน่ะทำบาปมาเยอะนะแล้วอยากไถ่บาปนะ ตายไปจะได้ไม่ตกนรกตายไปจะได้ขึ้นสวรรค์ นี่มาซื้อเนี่ยเรามีคูปองนะครับเป็นคูปองส่วนลดการไถ่บาปซื้อมากบาปลดมากซื้อน้อยบาปลดน้อย ซื้อเยอะมากๆบาปไม่มีเลยเหลือแต่บุญอะไรเงี้ยอ้าวก็ใช้ตังค์ซื้อบุญได้ นะครับผมเขาเรียกกรณีขายใบไถ่บาป ทีนี้ก็มีนักบวชคนหนึ่งนักบวชคนนี้เป็นคนอย่างภาพด้านขวาที่เรียนเห็นก็คือ มาร์ตินลูเทอร์ มาร์ตินลูเทอร์ก็บอกว่าเฮ้ยอะไรกันคุณจะมาขายใบไถ่บาปได้ยังไง บาปมันจะล้าง ได้ด้วยเงิน ใช่บอกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขาก็เลยออกประกาศครับประกาศไม่เห็นด้วยนะฮะประท้วงครับว่า ศาสนาจักรทำแบบนี้มันไม่ถูกคำประท้วงของมาร์ตินลูเทอร์เนี่ยเรียกว่าประกาศคำประท้วง95ข้อ ตามภาพนี้มาร์ตินลูเทอร์แกกำลังติดโปสเตอร์95ข้อการประท้วงการขายใบไถ่บาป แล้วที่สำคัญคือใบปลิวของมาร์ตินลูเทอร์เนี่ย แกไม่ได้เขียนนะแกพิมพ์ เสร็จปุ๊บ แกก็เอาไปให้โรงพิมพ์เขาพิมพ์ให้ ตอนที่แล้วอย่าลืมนะฮะ ในปลายของยุคกลาง มีอิตาคนหนึ่งคิดเครื่องพิมพ์ขึ้นมาน่ะจำได้ไหม โยฮัน กูเทนเบิร์ก โยฮันกูเทนเบิร์ก ประดิษฐ์เครื่องพิมพ์แบบแรกขึ้นมาแล้วเครื่องพิมพ์แบบนี้มันก็มีการประดิษฐ์แพร่กระจายไปทั่วทวีปยุโรป มาร์ตินลูเทอร์ก็เอาใบ ประท้วงศาสนาจักร95ข้อเนี่ย ไปให้โรงพิมพ์โรงหนึ่งเขาพิมพ์ให้ แล้วโรงพิมพ์พิมพ์ออกมาเยอะมากแล้วก็ไปแปะประกาศเยอะเลย เกือบทั่วทวีปยุโรปพูดง่ายๆ พอข่าวพวกนี้มันแพร่กระจายออกไป คนก็ผ่านตาเยอะใช่ไหมมันก็โอ้โหมันก็มีแนวร่วมเยอะทีเนี้ยคล้ายๆกับ เราอ่ะโพสอะไรบางอย่างแล้ว ลงไปใน Facebook แล้วเปิดสาธารณะอะไรเงี้ยคนก็จะเห็นกันทั่วโลก สมัยนั้นเหมือนกัน Facebook สมัยนั้นก็คงจะเป็นใบประกาศที่ผ่านเครื่องพิมพ์นี่แหละมันแพร่กระจายข่าวได้เร็ว เมื่อเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ศาสนจักรก็เลยกล่าวหามาร์ตินลูเทอร์ว่านายอ่ะเป็นนักบวชจริงอยู่แต่นายเป็นปฏิปักษ์ต่อคริสตศาสนา ต้องถูกไล่ออก จำได้ไหมการถูกไล่ออกจากศาสนาคืออะไรครับ excommunicate ก็คือ การทำบัพพาชนียกรรม ไล่ออกจากศาสนาก่อนเป็นเรื่องคอขาดบาดตายมากเพราะอะไรคนสมัยก่อนเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษการไม่มีศาสนาคือตายไปคุณตกนรกอย่างเดียวนะครับไปอยู่กับซาตานไปอยู่กับยมทูตอะไรเงี้ย แต่มาร์ตินลูเทอร์แกเป็นพระแกคงไม่กลัวยมทูตคงไม่กลัวผีครับแกก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นไล่ผมออก ผมก็ไปตั้งนิกายใหม่ก็ได้ นับถือคริสต์ นับถือว่าเยซูเหมือนกันแต่เป็นนิกายใหม่ที่ไม่ขึ้นตรงกับโป๊ปไม่ขึ้นตรงกับพระสันตะปาปา นะ มาร์ตินลูเทอร์ก็เลยออกบอกว่า ผมเนี่ย จะแปลคัมภีร์ไบเบิล เดิมทีคัมภีร์ไบเบิลเขียนเป็นภาษาละตินครับนักเรียน แล้วภาษาละตินเนี่ย อ่านออกเฉพาะคนเรียนมหาลัยนะ คนเรียนมหาวิทยาลัยก็คือลูกคนรวยใช่ไหมแล้วก็ไอ้พวกนักบวช เรียนหนังสือในมหาลัยเขาสอนภาษาละตินอ่านออกเขียนได้ แต่ชาวบ้านธรรมดาเนี่ยอ่านละตินไม่ออก พออ่านละตินไม่ออกเวลาจะฟังธรรมเวลาจะอ่านพระคัมภีร์ก็อ่านไม่ได้ต้องฟังนักบวชเทศให้ฟังอย่างเดียว แต่พอมาร์ตินลูเทอร์บอกว่า ผมจะแยกออกจากโรมันคาทอลิกแล้วมาตั้งนิกายของผมเองและจะแปลคัมภีร์ไบเบิลออกเป็นภาษาเยอรมัน ภาษาเยอรมันคือภาษาที่ทุกคนน่ะอ่านได้ พอแปลเสร็จปุ๊บก็เอาไปส่งโรงพิมพ์ครับโรงพิมพ์ของ โยฮันกูเทนเบิร์กก็ปั๊มออกมาหลายพันหลายหมื่นก๊อปปี้ คนทั่วทวีปเกือบทั้งทั่วทวีปยุโรปก็ได้อ่าน อ้าวทีนี้หมายความว่าอะไร คนเราเนี่ยจะเรียนรู้ผ่านพระคัมภีร์ไม่ต้องไปฟังนักบวชอีกแล้วครับอยากรู้ก็เปิดคัมภีร์ไบเบิลอ่านเลย ก็หมายถึงว่าอะไรทีเนี้ย ตัวกลางระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์คือนักบวชไม่มีความจำเป็นเลยครับทีเนี้ย จึงเกิดศาสนาคริสต์นิกายใหม่ขึ้นมาครับคือ โปรเตสแตนต์นะโปรเตสแตนต์มาจากภาษาอังกฤษนะครับก็คือ protest นั่นแหละครับ โปรเตสแตนต์คือเราเรียกทับศัพท์ไงโปรเตสแตนต์ก็คือไอ้พวกผู้ประท้วง protest แปลว่าผู้ประท้วง นะครับ ศาสนานิกายผู้ประท้วงแปลเป็นไทยอะนะประท้วงใคร มาร์ตินลูเทอร์ประท้วง พระสันตะปาปาประท้วงว่าอะไรประท้วงว่าไม่เห็นด้วยกับแนวทางการขายใบไถ่บาปแล้วประท้วงเราได้อะไรได้แยกนิกายออกมาเราจะไม่ฟังคำสอนของนายนะเราจะอ่านคัมภีร์เองคัมภีร์ภาษาเยอรมันทีนี้หลังจากนั้นเป็นต้นมาศาสนาคริสต์ก็มี2นิกายใหญ่ๆคือโรมันคาทอลิกที่มีพระสันตะปาปาเป็นประมุขแบบดั้งเดิมและนิกายใหม่คือนิกายผู้ประท้วงหรือโปรเตสแตนต์นิกายโปรเตสแตนต์มีหลายสาขามากถ้าเป็นโปรเตสแตนต์ที่อยู่อังกฤษเราเรียกว่าแองลิคันคือนิกายของพระเจ้าเฮนรี่ที่8ที่แกอยากได้เมียใหม่อ่ะแกก็ไปตั้งของแกอะไรเงี้ยนิกายของ มาร์ตินลูเทอร์ก็เรียกว่าลูเทอรันลูเทอรันก็คือผู้ที่เลื่อมใสในนักบวชลูเทอร์ก็เป็น สาขาหนึ่งของโปรเตสแตนต์เหมือนกัน ถ้าเป็นนักบวชในฝรั่งเศสก็เป็นคันแวงอะไรเงี้ยโอ้เยอะแยะมากมายรวมๆแล้วไอ้พวกนี้เรียกว่าโปรเตสแตนต์คือผู้ประท้วงนิกายโรมันคาทอลิกนะ ภาพทางซ้ายนี่คือเอกสารจริงนะครับพิมพ์ขึ้นในปี มองไม่ชัด 1521 นี่คือเอกสารคำประท้วงทั้ง 95 ข้อในภาพขวาบนมาร์ตินลูเทอร์กำลัง action นะครับทำท่าตอกตะปูใส่กระดาษแผ่นนี้ปิดประกาศทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ย มาร์ตินลูเทอร์ก็ถูกตัดขาดจากศาสนาที่เรารู้จักกันในเรื่องของบัพพาชนียกรรมหรือ excommunication นะครับ การแปลคัมภีร์ ไบเบิลฉบับเป็นภาษาเยอรมันเนี่ยนะครับผมก็ทำให้ชาวบ้านชาวช่องที่อ่านภาษาละตินไม่ออกเพราะว่าไม่ได้เรียนมหาลัยเนี่ยนะครับก็ได้อ่านคัมภีร์ก็สามารถทำพิธีกรรมทางศาสนาได้ด้วยตนเอง ซาบซึ้งถึงรสพระธรรมคำสอนของศาสนา ได้ด้วยตนเองโดยไม่ต้องผ่าน คำสอนของ นักบวชนะฮะเพราะว่าคำสอนที่ผ่านนักบวชมันอาจจะเกิดจากการบิดเบือนได้นะครับผม เอกสารทางซ้ายมือนี่คือของจริงนะครับของจริงนะ โอเคทีนี้ ที่ครูพูดล่วงไปแล้วเมื่อกี้ล่วงหน้าไปแล้วครับการปฏิรูปศาสนาทำให้เกิดนิกายโปรเตสแตนต์ซึ่งนิกายโปรเตสแตนต์เนี่ยมันแปลว่า protest ก็คือผู้ประท้วงใช่ไหมครับเราคุยกันมาแล้วเนาะซึ่งนิกายผู้ประท้วงหรือโปรเตสแตนต์เนี่ยก็แบ่งออกเป็น3สาขาย่อยก็คือลูเทอร์คาลวินแองลิคันอะไรอย่างเงี้ย นะครับผม แองลิคันก็อยู่อังกฤษคาลวินก็ในฝรั่งเศสสวิสเนเธอร์แลนด์ลูเทอร์ก็ในเยอรมันอะไรอย่างเงี้ย นะ ภาพในแผนที่ที่เรียนเห็นเนี่ยฮะก็คือสีแดงน้ำเงินแล้วก็สีม่วงเนี่ยก็คือเรียกรวมๆว่านิกายโปรเตสแตนต์ แล้วสีขาวๆในทวีปยุโรปอื่นๆเนี่ยมันเป็นโรมันคาทอลิกนะครับผม นะ โอเคผลของการปฏิรูปศาสนา การปฏิรูปศาสนาครั้งนี้เนี่ยทำให้แน่นอนครับศาสนาคริสต์ แตกออกเป็น2นิกายคือโรมันคาทอลิกกับโปรเตสแตนต์ โปรเตสแตนต์ไม่นับถือพระสันตะปาปาเลยนะครับผมเป็นอย่างนั้น